สวัสดีครับผมอีป่ายซื่ออีกตามเคยนะครับผมวันนี้ก็ไม่มีอีหยังไร วันนี้ก็ได้เข้ามาสวนมาไอ เขาเรียกอะไรล่ะสวนพักผ่อนครับผมก็เลย จะมาพอดีเห็นรถรถถัง สองถังอืมกับรถยิงปืน อืมก็บ้านนอกเนาะผมก็เรียกไม่ถูกหรอกพี่น้องเออดูเห็นบ่ ใหญ่นู้นคันหนึ่ง เออเขาเรียกรถถังไงแต่ว่าความรู้ผมก็พอมีอยู่บ้างนะครับที่ ได้เรียนรู้มา ตอนอ่า จบจากข้าศึก ขุนแผนแสนสถานอะไรประมาณนี้นะครับอืมก็พอได้รู้เรื่องบ้าง อันนี้ก็เป็น เอ็ม หนึ่งร้อยแปด นะครับผมเนี่ย M เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์อืมครับผม วิ่งได้ความเร็วสูงสุดห้าสิบเอ็ดครับ อืมห้าสิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง อืมประมาณนั้น นี่ครับมันมันแตกหมดแล้วแล้วก็ อ่าสามร้อยหกสิบนี่อะไรไม่รู้อืม จะมีรู ต่างๆครับผม เนี่ยรู รูเอาไว้มือแหย่เข้าไปเวลาคนอยากทดสอบหรืออะไรต่างๆนานาครับ เนี่ย ที่สำคัญเลยเนี่ย รูข้างบนเนี่ย เอาไว้ให้นก นกอยู่ นะครับเพราะว่า ก็นั่นแหละครับอืม และอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากบอกเลยนี่ก็คือ ตะขาบ ตีนตะขาบ ไอ้ตัวเนี้ยสำคัญ เป็นอะไรกับ กับสัตว์กับคนมากเวลาโดนตอดนะครับอืมโดนตอดที่สำคัญเลยก็ต้องใช้ยาหม่องยาอะไรทา เนี่ยครับ ความรู้ผมก็เล็กๆน้อยๆครับผมอืม มีพอรู้อยู่บ้างว่า เป็นยังไงนะครับข้างบนนั้นก็เอาไว้ ลุบๆโผล่ๆ ประมาณนั้นแหละครับ อันนี้ก็หมุนได้นะเพราะว่า เวลาลมพัดแรงๆมาเขาจะหมุนเตือนสัญญาณ เตือนสัญญาณปั๊บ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 อะไรประมาณนี้ครับ เวลาวิ่งเร็วๆเขาจะเตือนสัญญาณเขาปั๊บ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 อืม มีหลายอันนี่ก็เห็นไหม หลายอันนี่แหละครับก็ไม่มีอะไรมากครับผม อืม อันนี้ไฟตา อันนู้นไม่ต้องแนะนำมากครับเพราะว่ามันเป็นเครื่องเล็กๆเครื่องใหญ่ๆนี่ก็มีแค่นี้ครับไม่มีอะไร อืม ก็ถือว่า เข้าใจพอสมควรครับผม อืม ครับก็ฝาก ติดตามนะครับผมอีป่ายซื่อตามเคยครับผมเดี๋ยว วันไหนมีโอกาสดีๆได้ไปเจอของแบบแปลกๆก็จะแนะนำให้ฟังครับแนะนำฟังอืมว่า อะไรเป็นอะไรนะครับเนาะ อืม โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับอีป่ายซื่อ